รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันประชาชนได้หันมาสั่งซื้อสินค้าทางแพลตฟอร์ม TikTok กันมากขึ้นค่ะ วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้ร่วมหารือกับคณะผู้บริหารบริษัท TikTok ถึงความร่วมมือในการสร้างมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคบนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ มุ่งเน้นป้องกันการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค เพื่อสร้างมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ TikTok ได้นำเสนอการสร้างโอกาสทางการตลาดดิจิทัล โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยและ SME ผ่าน TikTok Shop นะคะ ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการอบรมสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดใจแก่ผู้ประกอบการ พร้อมสนับสนุนที่จะทำงานร่วมกับภาครัฐ พัฒนาระบบตรวจสอบและควบคุมสินค้าให้มีคุณภาพและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าบนแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ